รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ย ทำไมวันนี้อยู่ดีๆก็รู้สึกแปลกๆเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีใครอยู่ข้างหลังเลยอะเฮ้ย มีอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมวันนี้มันขนลุกเลยอะหรือว่า หรือว่าที่นี่จะมี มีผี เฮ้ย แล้วผีคืออะไรเนี่ย ไปหาคำตอบได้ใน Watt's up วิทย์ไปเรื่อยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Watt's up วิทย์ไปเรื่อย เล่าเรื่องวิทย์ให้สนุกกับครูเจลตัวกลมครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปรู้เกี่ยวกับพลังงานครับ เกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เฮ้ย ทำไมวันนี้แปลกๆเนี่ย ความรู้สึกแปลกๆ เหมือนจะมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมครับ ทำไมวันนี้รู้สึกหลอนๆเนี่ย เหมือนว่าจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ในห้องนี้เลยครับ เฮ้ย ขนลุกอ่ะทุกคน หรือว่าที่นี่จะมี มี ไม่นะ อย่าบอกนะ ผี ผีคืออะไรครับทุกคน แล้วผีมีจริงหรือเปล่า วันนี้ครับ เราจะไปหาคำตอบกันเลยครับ ผีครับ แค่พูดเนี่ยนะครับ ทุกคนก็รู้สึกกลัวแล้วครับ ถามว่าผีคืออะไร แน่นอนครับ หลายคนไม่เคยเห็นครับ หลายคนไม่เคยเจอครับ แต่พอพูดปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกกลัวไว้ก่อนครับ วันนี้ครับ เราจะมาพาทุกคนครับ ไปดูเหตุผลครับว่าในทางวิทยาศาสตร์กับในทางศาสนาเนี่ยนะครับ ผีคืออะไร แล้วมันมีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า เริ่มต้นกันเลยครับ แน่นอนครับ ผีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการสะท้อนความเชื่อหลังความตายครับ เมื่อเราเกิดมาใช่ไหมครับ พอเราตายไปนี่นะครับ หลายๆคนครับ หลายๆวัฒนธรรมครับ หรือหลายๆศาสนาครับ ก็เชื่อกันว่ามันจะมีชีวิตหลังความตายครับ บางคนครับก็ไม่ได้ไปเกิดครับ กลับมาหลอกหลอนครับ ในรูปแบบของผีนั่นเองครับ ทีนี้ครับเราลองไปดูแต่ละวัฒนธรรมกันดีกว่าครับว่าผีในแต่ละเชื้อชาติเนี่ยเป็นยังไงครับ เริ่มจากญี่ปุ่นครับ ผีของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่ายูเรนั่นเองครับ ผีของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่เสียชีวิตไปครับ แต่ยังมีความแค้นครับ หรือมีความเศร้าครับ ที่ยังผูกพันกับคนที่ยังอยู่ครับ ก็เลยกลับมาหลอกหลอนครับ โดยที่ผีของคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผีผู้หญิงครับ ก็ต้องใส่เสื้อสีขาวนั่นเองครับ เป็นวิญญาณที่จะมาหลอกหลอนครับ ทำให้เราเนี่ยนะครับ ไม่สงบหรือเกิดความกลัวขึ้นมาครับ ทีนี้เราไปที่อเมริกากันบ้างครับ ผีตามความเชื่อของตะวันตกครับเขาบอกว่าผีเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นครับเพื่อสะท้อนเรื่องราวในอดีตครับแน่นอนครับผีที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยนะครับอาจจะปรากฏตัวขึ้นมาครับเพื่อขอความช่วยเหลือก็ได้ครับในขณะที่จีนครับทุกคนคุ้นเคยดีครับผีของจีนครับเราจะเรียกว่ากุ๋ยผีของประเทศจีนเนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องกับเทศกาลที่เราคุ้นเคยดีก็คือเชงเม้งนั่นเองครับหลายๆคนเนี่ยนะครับทำการไหว้บรรพบุรุษนะครับซึ่งผีของประเทศจีนเนี่ยนะครับก็หมายถึงการที่บรรพบุรุษครับกลับมาเยี่ยมเยียนลูกหลานนั่นเองครับจะเห็นว่าคำว่าผีเนี่ยนะครับหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยนะครับก็จะมีความหมายหรือความเชื่อที่ต่างกันครับไปกันที่อินเดียกันบ้างครับคนอินเดียครับเชื่อว่าผีหรือปีศาจนี่นะครับจะเกิดขึ้นครับเกิดจากวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วแต่เราทำพิธีให้เขาเนี่ยไม่ครบถ้วนครับไม่ยอมทำพิธีให้มันครบถ้วนสมบูรณ์แบบผีที่มาในศาสนาหรือว่ามาในประเทศอินเดียเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่เป็นผีที่มาทำให้เราหวาดกลัวครับเออจะเห็นว่าแต่ละเชื้อชาติเนี่ยนะครับผีเนี่ยนะครับก็แตกต่างกันแล้วครับทีนี้เรามาดูในพจนานุกรมครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับของประเทศไทยครับได้ให้คำนิยามของผีไว้ว่าผีคือสิ่งที่มนุษย์เชื่อว่าเป็นสภาพลึกลับมองไม่เห็นครับแต่จะปรากฏตัวเหมือนกับมีตัวตนได้มีทั้งคุณและโทษมีทั้งผีชั้นดีและผีชั้นที่ไม่ดีครับโดยที่ผีชั้นดีเนี่ยนะครับจะเป็นผีที่ออกฤทธิ์กึ่งเทวดาทุกคนคุ้นเคยกันดีเช่นอะไรครับเช่นผีสางนางไม้ครับหรือว่าผีบ้านผีเรือนครับที่คอยปกปักรักษาบ้านเราเนี่ยนะครับให้อบอุ่นนะครับหรือแม้กระทั่งผีตานีครับหรือนางตะเคียนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผีชั้นดีครับในขณะที่ผีชั้นเลวครับทุกคนรู้อยู่แล้วเป็นผีที่ชอบทำร้ายคนอื่นครับเช่นผีกระหังผีกระสือนะครับเคยเห็นกระหังไหมกระหังเนี่ยต้องมีอะไรครับเออมีกระด้งบินใช่ไหมครับท้าทายหลักของเทอร์โมไดนามิกมากเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับพี่น้องตระกูลไรท์นะครับกว่าจะคิดค้นเครื่องบินขึ้นมาได้หนึ่งลำเนี่ยต้องใช้หลักการของเทอร์โมไดนามิกนะครับในการคำนวณหาเรื่องของความดันและแรงดันแต่นี่เลยครับเจอกระหังของเราเข้าไปครับเป็นไงครับสามารถบินได้เลยครับโดยที่เรามีแค่อะไรครับมีแค่กระด้งไหมสองอันเท่านั้นเองนะครับแน่นอนครับอันนี้คือผีตามความเชื่อแต่ละที่นั่นเองครับทีนี้คำถามคือถ้าเราไปในทางพระพุทธศาสนาครับ ผีในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีจริงไหมเขาบอกว่างี้ครับในทางศาสนาเนี่ยนะครับผีเนี่ยไม่มีอยู่จริงครับพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่ากามภูมิเนี่ยมีสิบเอ็ดชั้น นะครับคนเนี่ยนะครับอย่างเราเนี่ยอยู่ชั้นที่เจ็ดครับแล้วชั้นข้างล่างเนี่ยอบายภูมิสี่ชั้นเนี่ยประกอบไปด้วยสัตว์เดรัจฉานอสุรกายเปรตและนรกภูมิจะเห็นว่าไม่มีผีครับคือถ้าสมมุติว่าเราจะมองว่าผีเนี่ยนะครับใกล้เคียงกับสิ่งที่พระพุทธศาสนากำหนดไว้เนี่ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเปรตหรืออสุรกายนะครับที่มักจะมาปรากฏตัวให้เราเห็นนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเราลองมาพูดเรื่องผีครับในเชิงวิทยาศาสตร์กันบ้างว่าเฮ้ยในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ยังไงแล้วผีเนี่ยนะครับมันเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์ได้ยังไงอันแรกครับทุกคนต้องเคยได้ยินแน่นอนผีอำครับ เคยไหมผีอำใช่ไหมผีอำคืออะไรครับผีอำเนี่ยในทางการแพทย์ครับเขาเรียกว่าเป็นสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นครับโดยคนที่เกิดผีอำเนี่ยนะครับมักจะเกิดสองช่วงเวลาด้วยกันช่วงเวลาแรกครับก็คือใกล้หลับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอันนึงก็คือใกล้ตื่นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไอ้ช่วงเวลาใกล้หลับกับใกล้ตื่นเนี่ยแหละครับสมองของเราครับถูกรบกวนครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับอาจจะรู้สึกได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเห็นภาพเลือนลางนะครับหรือมีภาพคนปรากฏขึ้นมานะครับหรืออาจจะรู้สึกจุกแน่นเหมือนมีคนทับอยู่ก็ได้ครับไอ้ตรงนี้แหละเราเรียกว่าเป็นสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นซึ่งเราเนี่ยจะเชื่อมโยงกับผีอำนั่นเองครับรวมถึงอันต่อมาครับพลังงานที่เปลี่ยนรูปนักวิทยาศาสตร์อย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าพลังงานเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้และมวลเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนรูปร่างกายเป็นพลังงานได้นั่นเองครับแน่นอนครับเมื่อพลังงานครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับหลายครั้งนี่นะครับเราอาจจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างครับอาจจะมาในรูปของความร้อนอาจจะมาในรูปของอะไรครับรูปของบางอย่างที่เรามองไม่เห็นแน่นอนครับหลายครั้งเรารู้สึกแปลกๆก็อาจจะเป็นผลจากพลังงานตัวนี้ก็ได้ครับรวมถึงอันต่อมาครับที่เราเนี่ยนะครับมักจะเจอผีในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเป็นอำนาจของจิต จิตใจของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างในร่างกายเราได้หมดเลยครับแม้กระทั่งความคิดครับหลายครั้งเนี่ยนะครับเราเนี่ยโดนจิตเนี่ยครอบงำไปก่อนแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องมีผีแน่นอนตัวอย่างเช่นวันนี้ครับพี่เจลไปนอนโรงแรมหนึ่งครับ ระหว่างที่พี่เดินเข้าไปนอนพี่ก็ไม่เจออะไรนะครับทุกอย่างปกติดีครับมีเพื่อนโทรมาเล่าเรื่องผีครับที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมครับทีนี้จิตเราเป็นไงครับครอบงำแล้วครับพยายามนึกภาพว่าในโรงแรมต้องมีผีแน่ๆมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับอาจจะเจออะไรที่เป็นสิ่งลี้ลับก็ได้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเกิดจากสภาวะจิตใจของเรานั่นเองครับอันต่อมาครับอันนี้เลยมาเลยครับเขาบอกว่างี้โดยปกติ คนเราเนี่ยนะครับจะได้ยินเสียงที่มีช่วงความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ เสียงในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าโซนิกครับ ถ้ามากกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์ เราเรียกว่าอัลตราโซนิก แต่ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ เราจะเรียกว่าอินฟราโซนิกนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คนปกติครับ เสียงที่ได้ยินจะอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ แต่มีนักวิจัยครับ เขาวิจัยมาครับว่าในงานคอนเสิร์ตครับ มีคนประมาณนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ยินเสียงที่ความถี่ สิบเจ็ด เฮิรตซ์ครับ ผลจากการได้ยินเสียงความถี่ต่ำตรงนี้แหละครับทำให้เขาเนี่ยนะครับรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเศร้าโศก รู้สึกหนาวสั่น รู้สึกแบบกระวนกระวายครับ หลายคนเนี่ยนะครับมีการเกิดหัวใจเต้นเร็วครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบทางเดินหายใจ ดังนั้นเนี่ยนะครับไอ้เจ้าเสียงความถี่ต่ำตรงนี้แหละครับ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกแปลกๆ จนบางครั้งเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพแปลกๆ เกิดขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้แหละครับคือความเชื่อมโยงครับระหว่างผีในชีวิตจริงครับกับผีในวิชาวิทยาศาสตร์ครับ ตัดภาพมาที่รายการผีครับ เฮ้ยหลายคนเคยดูใช่ไหมครับ รายการผีครับ เวลาที่เขาเนี่ยนะครับออกไปล่าผีเนี่ยนะครับเขามักจะหยิบอุปกรณ์ตัวหนึ่งติดไปด้วยครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ แล้วตรงไหนที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดผีครับ อุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีเสียงดังขึ้นมาคำถามก็คือ เฮ้ย แล้วอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ตรวจจับผีจริงๆหรอ ต้องบอกว่างี้ครับ ไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนั้นนี่นะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่อ้างอิงจากหลักการวิทยาศาสตร์ครับ โดยทุกอันเนี่ยนะครับมีความเชื่อพื้นฐานอย่างหนึ่งว่าผีคือพลังงาน แน่นอนครับ พลังงานนี่นะครับจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้เนี่ยนะครับ มันจะต้องไปในรูปของคลื่นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงครับ ไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้ครับ มันจะทำหน้าที่ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก บริเวณไหนที่มีสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงไปครับ ไอ้เจ้าเครื่องนี้ก็จะดังขึ้นมานั่นเองครับ นั่นเป็นข้อยืนยันได้เลยนะครับว่าในทางวิทยาศาสตร์ครับ เราเชื่อว่าผีเนี่ยมีจริงนะ แต่ผีเนี่ยเป็นพลังงาน วันนี้ครับ เราจะพาทุกคนมาทำความคุ้นเคยกันให้มากยิ่งขึ้น ว่าผีเนี่ยคืออะไรครับ แล้วผีเนี่ยเป็นพลังงานแบบไหน แล้วเป็นคลื่นรูปแบบใดนั่นเอง ไปทำความรู้จักกับผีในวิชาวิทยาศาสตร์กันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับผีให้มากยิ่งขึ้นครับ เราต้องทำความรู้จักกับคำนี้กันก่อนเลยครับ คำนี้คือคำว่าคลื่นครับ คลื่นภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเวฟครับ มันคือการถ่ายทอดพลังงานครับ คลื่นคือการถ่ายทอดพลังงานจากที่หนึ่งครับ ไปยังอีกที่หนึ่งครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือวันนี้ถ้าพี่เจลมีพลังงานอยู่ในตัวเองครับ แล้วพี่เจลอยากจะถ่ายทอดพลังงานไปให้กับเพื่อนเนี่ย พี่เจลไม่สามารถตักพลังงานใส่ถุงนะครับ แล้วมัดหนังยางครับพี่เจลไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับ เพราะพลังงานครับ เวลาที่มันจะถ่ายทอดไปเนี่ยนะครับ มันจะต้องถ่ายทอดในรูปของคลื่นครับ ซึ่งถ้าเราพูดง่ายๆครับทุกคนไอ้คลื่นตัวนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นรถยนต์ครับ คลื่นตัวนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นรถยนต์ครับซึ่งคนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยก็คือพลังงานนั่นเองครับ เออทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเรารู้จักคลื่นแล้วพี่เจลถามนิดนึงได้ไหมคลื่นคือการถ่ายทอดพลังงานคลื่นคือรถยนต์ พลังงานคือสิ่งที่นั่งอยู่ในรถพี่ถามเลยดิถ้าพลังงานนั่งอยู่ในรถพลังงานจะไปก่อนรถได้ไหม นึกสภาพน้องวันนี้น้องนั่งรถสองแถวครับอยากไปโรงเรียนเร็วๆครับนั่งสองแถวเลยปรากฏว่าอะไรครับน้องไปถึงโรงเรียนก่อนสองแถวไปถึงครับแปลกไหมครับแปลกครับเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคนในรถครับก็คือพลังงานครับแล้วก็รถนะครับก็คือคลื่นมันจะต้องเคลื่อนที่ไปด้วยกันครับถ้ารถไปถึงก่อนสมมุติเรานั่งในรถรถไปถึงก่อนเราเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับไม่ได้นะครับอันนี้คือเพอร์เจอร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสองสิ่งต้องไปด้วยกันจับมือแล้วไปด้วยกันทีนี้พอเรารู้จักคลื่นแล้วคลื่นนี่นะครับถ้าแบ่งตามการใช้ตัวกลางก็จะมีสองแบบครับอันที่หนึ่งพี่เจลจะเรียกว่าเป็นคลื่นกลคลื่นกลคือคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ในขณะที่อันที่สองครับพี่เจลจะเรียกว่าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ตัวอย่างของคลื่นกลครับทุกคนรู้ดีเลยออกไปข้างหน้าเจอคลองกระโดดตู้มว่ายน้ำอันนี้คือคลื่นน้ำครับคลื่นน้ำนี่นะครับทำหน้าที่พาพลังงานจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้โดยใช้ตัวกลางก็คือน้ำนั่นเองครับดังนั้นคลื่นน้ำเนี่ยเราจะจัดว่าเป็นคลื่นกลนั่นเองครับอันต่อมาคือคลื่นเสียงครับอ้าวแอบถามนิดนึงเลยคลื่นเสียงเป็นคลื่นกลหรือไม่ใช่ครับน้องว่าเสียงใช้ตัวกลางไหมครับ ใช้ตัวกลางเก่งมากเสียงเป็นคลื่นที่ต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ยังไงอะคะจำตอนเป็นเด็กได้ไหมครับคุณครูจะให้เราเอาแก้วสองใบจำได้ไหมจำได้ไหมแล้วฝั่งหนึ่งให้เราพูดครับอีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเอาหูฟังครับถามว่าถ้าไม่มีเชือกโยงถึงกันเพื่อนจะได้ยินไหมจ๊ะคำตอบคือได้ยินครับอ้าว ตกใจทุกคนอึ้งกับคำตอบได้ยินครับทำไมอ่ะก็อยู่ห่างแค่นี้เองนะครับเราอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ตะโกนสวัสดีจ้าได้ยินแน่นอนครับแต่ถ้าเราอยู่ห่างกันมากคนหนึ่งพูดคนหนึ่งฟังถ้าไม่มีเชือกโยงถึงกันอันนี้ได้ยินไหมครับไม่ได้ยินครับคุณครูก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเอางี้ถ้าอยู่ไกลกันแล้วอยากคุยกันลองเอาเชือกครับผูกโยงกันระหว่างแก้วสองใบครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ฟังครับจะสามารถได้ยินเสียงของผู้พูดนั่นเองเห็นไหมครับแสดงว่าเสียงเนี่ยต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นั่นเองครับแน่นอนครับถ้าใช้ตัวกลางเราเรียกคลื่นกลครับแต่ถ้าคลื่นที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกลางเราเรียกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นคลื่นแสงครับ แสงจัดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับทุกคนไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่อะไรอีกครับที่เป็นคลื่นแม่เหล็กคลื่นวิทยุอันนี้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่แล้วอีกอันหนึ่งครับก็คือคลื่นโทรทัศน์ครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกคนรู้จักแล้วนะว่าคลื่นเนี่ยถ้าแบ่งตามการใช้ตัวกลางจะมีสองแบบใช้ตัวกลางเรียกคลื่นกลครับแต่ถ้าไม่ใช้ตัวกลางเราเรียกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพี่เจ้าถามนิดนึงแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กเสียงเป็นคลื่นแม่เหล็ก ใช่ไหมครับไม่ใช่ทางบ้านพยักหน้าแล้วเสียงเป็นคลื่นกลเอาใหม่รังสี ยู วี เป็นคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้าครับอินฟราเรดก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหมดเลยครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูผีกันนิดนึงครับ ผีกุ๊กกูครับพูดถึงผีครับผีคืออะไรครับมวลครับคนเรามีมวลครับเมื่อตายไปครับมวลก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นพลังงานครับถูกไหมมวลนี่นะครับจะเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานครับหลักของไอน์สไตน์หลายคนเลยนะครับเป็นการทดสอบทฤษฎีนี้ว่ามวลมีความสัมพันธ์กับพลังงานอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าอะไรครับพลังงานครับสัมพันธ์กับมวลตามความสัมพันธ์ก็คือ E จะเท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนั่นเองครับ ถูกไหมฮะแสดงว่าถ้ามวลสลายไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานคำถามพลังงานวิ่งไปได้เองไหมครับไม่ได้ครับพลังงานไม่สามารถวิ่งไปได้เองพลังงานจะต้องถ่ายทอดไปในรูปของคลื่นครับแน่นอนครับพอพูดถึงคลื่นปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าพี่เจลให้น้องทางบ้านทายครับคิดว่าผีเนี่ยนะครับถ้าเป็นคลื่นผีน่าจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือคลื่นกลนั่นเองครับผีควรจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับถูกไหมครับทำไมผีจึงจัดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะผีไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ผีสามารถเคลื่อนที่ได้เลยครับผีไม่จำเป็นต้องไปตามเส้นเชือกจริงไหมผีไม่จำเป็นต้องไปตามอากาศถูกไหมผีสามารถเคลื่อนที่ได้เลยพลังงานตัวนี้เคลื่อนที่ไปได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวกลางครับนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าผีเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทีนี้คำถามครับแล้วผีเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวไหนกันเล่าเอางี้ครับทุกคนพูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับพี่เจลให้น้องเนี่ยดูตัวอย่างนิดนึงครับบนโลกใบนี้มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเยอะมากครับแต่ถ้าวันนี้พี่เจลให้น้องครับเรียงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากความยาวคลื่นน้อยนะ ไปความยาวคลื่นมากนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือจากความถี่มากไปความถี่น้อยหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือพลังงานเยอะไปพลังงานน้อยเราจะเรียงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ดังนี้ครับแกมซู วินไมลาไปครับ แกมสุวินไมลาอันนี้คือการเรียงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากความยาวคลื่นน้อยไปความยาวคลื่นมากลองมาทำความรู้จักเขานิดนึงว่าคลื่นแม่เหล็กแต่ละตัวมีใครกันบ้างเริ่มจากแกมครับเดาเร็วแกมคือแกมอะไรแกมมาครับ X นี่คือรังสีอะไรครับ เอ็กซเรย์ครับในขณะที่ ยู วี ตัวนี้ก็คือรังสีอัลตราไวโอเลต ไปต่อกันที่ วี ไอ ครับ วี ไอ ก็คือ visible light วี ไอ ตัวนี้คือ visible light ครับไอ้คำว่า visible light เนี่ยก็คือแสงในช่วงที่ตาเรามองเห็น แสงช่วงที่ตาเรามองเห็นนี่เลยเห็นเป็นสีอะไรสีขาวนั่นเองครับไปต่อครับ ไอ เอ็น ในที่นี้คือ in อะไรนะ infrared เอ็ม ไอ ก็คือ microwave และ อาร์ เอ ก็คือ radio ดังนั้นพี่เจลขอทวนอีกรอบหนึ่งครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเรียงจากความยาวคลื่นน้อยไปความยาวคลื่นมากเราจะจำเป็นคำง่ายๆก็คืออะไรพร้อมกันแกมสุวินไมลาอีกรอบครับแกมสุวินไมลาอันนี้เป็นคาถาปราบผีวันนี้ใครเจอผีน้องท่องสามรอบเลยแกมสุวินไมลาผีงงผีงงว่านี่คือบทสวดใหม่เหรอนะครับผีก็เลยเครียดก็อ่ะฉันไปหลอกบ้านอื่นดีกว่านะครับแกมมาเอ็กซเรย์ ยู วี visible infrared microwave radio คุยกันนิดนึงวันนี้ครับพี่เจลยืนตากแดดครับยืนตากแดดเลยครับตัวดำเมี่ยมเลยแปลว่าพี่เจลรับรังสีอะไรเยอะครับ รังสี ยู วี ครับแล้วถ้ารับรังสี ยู วี เยอะๆจะเป็นโรคอะไรคำตอบคือคือคือมะเร็งเก่งมากครับรับรังสี ยู วี เยอะๆจะเป็นมะเร็งที่ไหนเอ่ยผิวหนังนั่นเองครับทันไหมไปต่อครับเป็นมะเร็งต้องรักษาครับรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งฉายแสงครับต้องใช้รังสีรังสีขึ้นต้นด้วยคำว่าแกมครับแกมแกมมาครับ แล้วถ้าวันนี้พี่เจลอยากกินไก่สุกครับเอาไก่เข้าเครื่องหนึ่งครับนี่ก็ใช้หลักการทำงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งเอาไก่เข้าไปในตู้นี่คือ ไมโครเวฟครับถูกไหมครับไปต่อครับวันนี้ครับพี่เจลอยากเปลี่ยนช่องทีวีหยิบรีโมทขึ้นมาครับทุกคน รีโมททีวีข้างบนนี่จะมีเหมือนหลอดไฟอยู่ครับถ้าพี่เจลกดปุ๊บหลอดไฟจะไม่ติดครับเพราะตัวนี้ไม่ได้อยู่ในคลื่นในช่วงที่เรามองเห็นถ้าใครอยากมองเห็นวันนี้นะครับให้ยิงผ่านกล้องมือถือครับน้องจะเห็นเป็นแสงสีม่วงๆขึ้นมาครับไอ้รังสีตัวนี้แหละคือรังสีอินฟราเรดนั่นเองครับมาถึงคำถามครับผีคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะผีไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่น้องคิดว่าผีควรจะเป็นคลื่นแม่เหล็กชนิดใดครับ ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราเนี่ยนะครับจะต้องไปหาคำตอบให้เจอว่าผีคืออะไรทุกคนเคยดูหนังเรื่องชัตเตอร์ไหมครับ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณหลอนครับแน่นอนครับในหนังเนี่ยเขาถ่ายรูปแชะพอถ่ายรูปปุ๊บมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่พอถ่ายรูปออกมาเห็นเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับว่าผีที่เรากำลังสงสัยกันอยู่เนี่ยนะครับน่าจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไม่อยู่ในช่วงที่ตาเรามองเห็น น่าจะไม่ได้เป็น visible light อาจจะเป็นช่วงอื่นนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่นะครับนี่คือสิ่งที่น้องจะต้องไปหาคำตอบให้ได้ครับแล้วถ้าน้องหาคำตอบได้น้องก็จะเป็นคนแรกครับที่ค้นพบเรื่องเกี่ยวกับผีและเราจะเป็นบิดาแห่งผีครับโอ้โหเห็นไหมครับพ่อของผีทุกสถาบันนะครับอยู่ที่เรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องไปหาคำตอบกันต่อเนื่องครับทีนี้ลองมาดูโจทย์กันนิดนึงดีกว่าครับไปกันเลยข้อแรกครับโจทย์ถามว่าคลื่นในข้อใดต่อไปนี้ครับเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ครับเฮ้ยอาศัยตัวกลางเราเรียกว่าคลื่นกลไปดูกันเลยครับว่าใครเป็นคลื่นกลกันบ้างครับเริ่มจากกอไก่ครับแสงครับขอไข่ครับเสียงครับและคอควายก็คือคลื่นผิวน้ำนั่นเองไหนตอบพี่เจลนิดนึงแสงเป็นคลื่นอะไรครับแม่เหล็กนั่นเองครับเสียงเป็นคลื่นกลครับใช้ตัวกลางคืออากาศนั่นเองครับและคลื่นผิวน้ำก็เป็นคลื่นกลครับใช้ตัวกลางคือน้ำนั่นเองครับดังนั้นข้อใดต่อไปนี้ที่เป็นคลื่นกลตอบเลยขอไข่และคอควายครับไหนคุยกันเรื่องคลื่นเสียงอีกสักรอบหนึ่งยังจำได้ไหมเสียงเป็นคลื่นที่ใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่หูของคนเราเนี่ยนะครับจะได้ยินเสียงที่มีความถี่อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์และในทางวิทยาศาสตร์ถ้าเราได้ยินเสียงต่ำกว่านั้นครับอาจจะทำให้เราครับเห็นภาพหลอนขึ้นมาได้นะครับแน่นอนครับถ้าพูดถึงเสียงครับเสียงมันใช้ตัวกลางพี่เจลถามนิดหนึ่งได้ไหมเสียงเคลื่อนที่ในตัวกลางประเภทไหนได้เร็วที่สุดครับของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สให้เวลาคิดครับ ทางบ้านคิดอยู่ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับน้องจอยตอบมาแล้วครับคำตอบก็คือของแข็งครับอัตราเร็วเสียงในตัวกลางที่เป็นของแข็งครับจะเร็วกว่าอัตราเร็วเสียงในตัวกลางที่เป็นของเหลวครับ และจะเร็วสุดในตัวกลางที่เป็นแก๊สนั่นเองถ้าเราพูดง่ายๆครับของแข็งเนี่ยโมเลกุลมันอยู่ติดกันครับนึกสภาพเรายืนอัดแน่นเลยครับยี่สิบคนในห้องนี้การส่งของจะเป็นได้อย่างรวดเร็วเพราะอะไรครับเราสามารถส่งจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเพราะเราอยู่ติดกันครับพอเป็นตัวกลางที่เป็นของเหลวครับโมเลกุลเริ่มอยู่ห่างกันใช่ไหมครับการส่งพลังงานเนี่ยมันจะทำได้ช้าขึ้นแล้วแก๊สครับโมเลกุลอยู่ห่างกันมากครับการส่งพลังงานก็เลยช้าลงเรื่อยๆดังนั้นเสียงครับจะเคลื่อนที่ในตัวกลางที่เป็นของแข็งได้เร็วกว่าในของเหลวนะแล้วก็เร็วที่สุดก็คือแก๊สนั่นเองครับทีนี้ไปดูข้อสองครับไปเลยในการเคลื่อนที่แบบคลื่นครับพลังงานจากการสะบัดเชือกจะถ่ายทอดไปยังอีกด้านหนึ่งแสดงว่าข้อหนึ่งครับพลังงานไปพร้อมกับการเคลื่อนที่ของคลื่นจริงหรือเปล่า ข้อสองครับพลังงานไปหลังจากคลื่นเคลื่อนที่ไปแล้ว หรือข้อสามครับพลังงานไปก่อนที่คลื่นจะไปถึงหรือข้อสี่ครับพลังงานถ่ายเทให้กับอนุภาคแล้วถ่ายเทต่อไปยังปลายเชือกคำตอบคือข้อ ข้อหนึ่งครับพลังงานกับคลื่นจะต้องไปด้วยกันครับเพราะคลื่นคือการถ่ายทอดพลังงานคลื่นคือรถพลังงานคือคนที่นั่งในรถทุกคนต้องไปด้วยกันไม่สามารถมีใครไปก่อนได้ครับถ้าไปเองได้ก็ไม่ต้องใช้คลื่นนะครับไปต่อข้อต่อไปครับเขาบอกว่างี้เมื่อคลื่นต่อเนื่องครับเคลื่อนที่จากอากาศเข้าไปในน้ำเออ คลื่นเคลื่อนที่จากอากาศไปในน้ำนะคำถามนะปริมาณใดต่อไปนี้ที่มีค่าเท่าเดิมครับให้เวลาน้องๆทางบ้านคิดครับคลื่นครับคลื่นครับวิ่งจากอากาศไปน้ำครับอะไรมีค่าเท่าเดิมครับ คำตอบคือข้อหนึ่งความยาวคลื่นข้อสองความเร็ว ข้อสามแอมพลิจูดหรือข้อสี่ความถี่คำตอบคือข้อข้อข้อสี่ครับความถี่ครับอ่ะมาดูกันนิดนึงสิ่งที่น้องต้องรู้ในเรื่องของคลื่นเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่ต่างกันนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแน่นอนคืออัตราเร็วครับจดลงไป อัตราเร็วคลื่นเปลี่ยนแน่นอนเพราะอัตราเร็วมันขึ้นกับชนิดตัวกลางครับทุกคน ถ้าน้องนึกไม่ออกนะครับวันนี้ให้น้องปั่นจักรยานเลยครับระหว่างพื้นหญ้าครับกับพื้นที่เป็นหลุมครับเป็นแอ่งน้ำครับมีหินครับคิดว่าอัตราเร็วบนพื้นหญ้ากับอัตราเร็วบนแอ่งเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับบนพื้นหญ้าเนี่ยต้องเร็วกว่าในแอ่งน้ำแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคลื่นผ่านตัวกลางที่ต่างกันเนี่ยนะครับอัตราเร็วของคลื่นมันจะเปลี่ยนไปครับนึกสภาพง่ายๆวันนี้เราขับจักรยานในพื้นหญ้ากับในสวนทุเรียนคิดว่าอันไหนเร็วกว่าครับ พื้นหญ้าแน่นอนบางคนตอบสวนทุเรียนเพราะอะไรครับหิวนะครับอยากกินทุเรียนไวๆนะครับไม่ใช่นะอัตราเร็วมันจะไม่เท่ากันแน่ๆนะครับไปต่อครับอันต่อมาครับความถี่ครับ อัตราเร็วจะขึ้นกับชนิดตัวกลางในขณะที่ความถี่จะขึ้นกับแหล่งกำเนิดครับทุกคน ความถี่จะขึ้นกับแหล่งกำเนิดคลื่น ทุกคนมาจากที่เดียวกันครับทุกคนมาจากที่เดียวกันกำเนิดคลื่นมาจากที่เดียวกันแสดงว่าคลื่นไหนที่มาจากบ้านหลังเดียวกันคลื่นนั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีความถี่เท่ากันแน่ๆการที่คลื่นครับเคลื่อนที่จากอากาศไปยังน้ำครับมันยังคงเป็นคลื่นลูกเดิมนะครับเป็นคลื่นลูกเดิมที่วิ่งต่อเนื่องกันมานะครับแต่มันเปลี่ยนแค่ตัวกลางนั่นเองดังนั้นเนี่ยนะครับความถี่จะเท่าเดิมนั่นเองครับ ไปต่อเมื่อคลื่นเคลื่อนที่จากโลหะเข้าไปในน้ำอะไรที่เท่าเดิมตอบความถี่เท่าเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มรู้จักคลื่นกันมากยิ่งขึ้นแล้ววันนี้ครับในทางวิทยาศาสตร์ครับสรุปกันนิดนึงครับผี เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ได้ยังไงครับ ผีคือพลังงานครับ พลังงานถ่ายทอดเองไม่ได้ครับ ต้องถ่ายทอดไปในรูปของคลื่น และแน่นอนครับ ผีต้องเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแน่ๆครับ เพราะไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นั่นเองครับ วันนี้ทุกคนต้องไปหาคำตอบให้ได้ ว่าผีเป็นคลื่นแม่เหล็กชนิดไหน ผีอาจจะเป็นรังสี ยู วี ก็ได้ครับ เจอผีบ่อยๆหน้าดำเป็นโรคมะเร็ง หรือผีครับอาจจะเป็นไมโครเวฟก็ได้ทำให้ไก่สุกก็ได้ครับ หรือผีอาจจะเป็นคลื่นอินฟราเรดก็ได้เปลี่ยนช่องทีวีได้ หรือไม่แน่ครับ ผีก็อาจจะเป็นรังสีแกมมาก็ได้ รักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งครับ วันนี้ครับทุกคนก็ได้รู้แล้วครับว่าผีคืออะไรครับ ตอนนี้รู้สึกแปลกๆแล้วเฮ้ย เหมือนจะเห็นใครข้างหลังหรือเปล่า เหมือนจะรู้สึกแปลกๆครับทุกคนเฮ้ย เหมือนมีใครจับไหล่อยู่เลยครับ ไปแล้วครับทุกคนวันนี้ วันนี้เดี๋ยวขอไปก่อนครับ วันนี้พี่เจลครับ ในรายการ Watt's up วิทย์ไปเรื่อยต้องลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ